ด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาระเบิด ในหมู่บ้านนี้กัน เอาไม่ใช่หมู่บ้าน เรามาเราจะระเบิดตรงนี้กันนะว่าต้นไม้จะเป็นยังไง แต่ที่แถมก็คือเราจะเอา creeper มาด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดเราจุดใช้ไฟแช็กบนตัว creeper มันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกก็คือต้องวางระเบิดอย่างนี้ก่อนเลยนะ ลงไปจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ลงไปเพื่อนไปเบื่อด้วย
จิ๊บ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 โอเคนะทุกคนเราก็ ก็จะ
อย่าอย่ารู้เนี่ย
โอเคนะทุกคนเราก็จะวางระเบิดตรงนี้กันให้เต็มเต็มเลย จนกว่ามันจะสุดอ่ะ มันมีถ้าเกิดว่าเราวางระเบิดเกินมันจะสุด เอาประมาณนี้พอแต่วาง creeper ไม่ได้ อุ้ย ใครแกล้งน้อง นี่เราก็จะจุดไฟแช็กตรงนี้กัน อ่ะ เอ้า อ๋อ มัน วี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 โอ้โหระเบิดอย่าง โอ้โห โอ้โห แตก แหลกเลย แหลกเลย ทุกคนเรามันแหลกเลย มันแหลกเลย อืม เราจะมาลองวางระเบิดหนึ่งอันกันว่า ระเบิดหนึ่งอันเนี่ย มันระเบิดจะเท่าไหร่นะ เมื่อกี้คือแบบระเบิดนี่คือแบบปูมปาปูมปามเลย อ๋อ ระเบิดได้เท่านี้ถึงก็ถือว่าน้อยนะ ถือว่าน้อยนะ เดี๋ยวเราวางเยอะๆดิ เราวางเยอะๆว่าจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงทุกคน นี่ระวังเยอะแล้วนะ โอเคจะเป็นยังไง จะ อืม โอ้โห เฮ้ย เยอะมากเลย เราก็จะยังไม่ย่อท้อนะว่าเราจะหยุดระเบิด เราไม่หยุดระเบิด เราจะระเบิดต่อไปดูซิว่าจุดสิ้นสุดของตรงนี้มันมีไหม เพราะว่าเราเคยลองขุดจนลึกที่สุดแล้ว มันเคยถึงจุดสิ้นสุดแล้วอะคือเราออกนอกแมปเลย ออกนอกแมปเลย มีอ่ามีบล็อกหนึ่งที่มันไม่สามารถทำร้ายได้ ซึ่งคนอื่นลองไปเอาทำลายแล้วไม่สามารถทำร้ายได้ แต่สามารถทำลายตัว โอ้โหคุณ โอ้โห เฮ้ยจะฐานด้วยจะฐานด้วย เดี๋ยวเราจะลอง วันนี้คือลึกแล้วนะ เราจะมา พิสูจน์ความ ความที่เราจะลอง วางน้ำให้หมด ว่ามันสามารถวางจนหมดไหม น่าจะวางหมดนะ เพราะน้ำมันแบบวางเทียวคือมันแบบ มันออกหมดเกือบหมดอะ ลองวางน้ำโอ้โหไม่หมดนะ วางไปไหนแล้วดูดิ ไม่หมดอะโอ้โห แจ๋วเลยนะ แจ๋วเลย แจ๋วมาก โอ้โหต้นไม้นี่คือไปหมดแล้วโอ้โห เฮ้ยระเบิดระเบิดแค่เดียวเมื่อกี้ที่แบบระเบิดแล้วแบบนิดเดียวอ่ะ พี่ว่าไม่คิดเลยนะว่ามันจะทำลายล้างสูงอ่ะ ทำลายล้างสุดเลย สูงมากๆโอ้โห เราจะมาทำการพิเรนพิเรนดิ <laughs> creeper อ่ะมันจะมีระเบิดเยอะจริงหรือไม่ มา ก็วางหลายๆตัวเลยนะ อ่าเป็น creeper อันนี้เริ่มเป็น creeper ที่เริ่มสมจริงขึ้นมาแล้ว เริ่มสมจริง เอา creeper มัน เอาดันเพื่อนตัวเอง ดันเพื่อนตัวเองครับผม คุณ creeper คุณคุณมี การอะไรแดง อะไรครับถึงต้อง ดันเพื่อนตัวเอง คนเราอยากรู้ว่า เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าไฟแช็กอะ นี่ นี่ถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ย มันก็จะระเบิดเลยใช่ปะ มันจะระเบิดเลยนะ โอเคทุกคนนี่มีอย่างหนึ่ง คือ รถแข่งกับระเบิดนี่อย่างนี้ เราจะ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่อืม เอานี่โอเค อีกด้วยโอเคปะ เราจะ นี่ อ่ะอ่าตรง สุด รถขนระเบิด ไป เอ้า ไม่มี ออกไฟก่อน มันเริ่มมืดแล้ว นี่โอเค โอเคน่าจะก่อนเราเคจะ เราจะอ่า อืม อ๋อจะ นี่ ฮ่าฮ่า จะกดตรง นี่ โอเคทุกคนเราก็ ชิบ ฮ่าฮ่าโอเค อันนี้คือยังไม่มีใครเคยทำเลยนะสิ่งที่เราทำอ่ะยังนะ แล้วก็ส่วนส่วนต่อไปก็คือเสกทอมเสกซอมบี้ เดี๋ยวมันจะมีห้องสี่เหลี่ยม อยู่ต้องเอา นี่มานี่แล้วก็โอ้โห โอ้โหหนาวหนาวหนาวคือเราเปิดแอร์แล้วมันหนาวอ่ะออกไปดิ เราจะทำเป็น ห้องห้องสี่เหลี่ยมที่ ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ เอ้ยออกไป โอ้ตายเลยเหรอ ตายเลยทีเดียว เอ๊ะเลย นี่ดู อ่าเราจะเป็นคนบังคับอยู่ข้างบน นี่เป็นห้องสี่เหลี่ยมประมาณนี้ อ่า ต้องเอาสูงๆนะทุกคนเราต้องเอาสูงๆไม่รู้ว่าคลิปนี้มันยาวไปไหม นี่หาอย่างนี้โอเคเราก็จะ เอา นี่มาเลย นี่เสก เอ็น พี ซี กับ ซอมบี้นะ เอ็น พี ซี ซอมบี้ประมาณ อ่า อะไรก็ได้ที่พอใจ โอ้โห นี่เสกคนหนึ่งโอ้โห ตายครับเอ๊ะ ตาย เละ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 เลย เละเลยเละเลยนะทุกคน เละเลย ทุกคน เดี๋ยวอยากรู้ว่าเธอแล้วสิ มากเนี่ย แป๊บนึง stop คลิปก่อน ก็นะทุกคน เว้ยกดไลค์เนี่ย กดไลค์อ่ะ นี่ทุกคน ดูซอมบี้ดิ โอ้โห เละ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  อันนี้คนตัวแดงมะเขือเทศเลย โอ้ตรงนี้ไม่มีอะไร เราจะมาถล่มซอมบี้กัน เป็นคนชั่วร้าย เป็นคนชั่วร้าย เราจะมาถล่มซอมบี้กันนะคะ แมว อ่า วี โอ้โห ซอมบี้ตายหมดเลย ตายหมดเลยนะซอมบี้เนี่ยโอ้ เก็บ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 ถ้าเกิด เล่นเป็นมอดเอ่อมอดมีชีวิตนะคือจะจะ จะจะเหมือนแบบฆ่าได้เยอะมาก เฮ้ย โอ้ย แจ๋วไปเลย เดี๋ยวลองปรับมาเป็น มอดที่ นี่ปรับเป็นมอดได้ โอ้โหเลเวลสิบสาม เลเวลสิบสามเลย ข้อซอมบี้เยอะจริง กินเนื้อซอมบี้นะ อ่า ยำอ่ากินไม่ได้โอเค เลเวลสิบสาม โคตรแจ๋วอะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เราจะลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย.